การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดประมูลรถไฟฟ้าสายสีแดงมูลค่า หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดประมูลโครงการส่วนต่อขยายสายสีแดงสี่เส้นทางใหม่ระยะทาง สี่สิบสามจุดแปดสี่ กิโลเมตร มูลค่า หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาททันที โดยสามเส้นทางแรกจะเปิดประมูลหาผู้รับจ้างได้ภายในเดือนมิถุนายน ประกอบด้วยส่วนต่อขยายสายสีแดงช่วงรังสิตถึงธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันศาลายา และสายสีแดงช่วงตลิ่งชันศิริราช ระยะทางรวม สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ กิโลเมตร มูลค่า สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งประเมินกันว่าจะมีผู้รับเหมาและเอกชนมาร่วมประมูลกันเป็นจำนวนมาก เพราะนานๆครั้งจะมีโครงการขนาดใหญ่ ในขณะที่โครงการสายสีแดงอ่อนช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมาก และสายสีแดงเข้มช่วงบางซื่อถึงหัวลำโพงระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร มูลค่าโครงการ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ต้องประมูลพร้อมกันทั้งหมด แต่เนื่องจากเกิดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน จึงเป็นเหตุให้ต้องชะลอออกไป แต่การประมูลจะได้เห็นภายในปีนี้ ทั้งนี้นายวรวุฒิมาลารองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการบริหารทรัพย์สิน รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่า ส่วนต่อขยายสายสีแดงทั้งสี่เส้นทางมีความพร้อม หากเปิดประมูลจะมีเอกชนสนใจ เชื่อมโยงโครงข่าย ต่อขยายจากรังสิตออกไปรับผู้โดยสารได้ไกลขึ้น ลดผลกระทบความคับคั่งของปริมาณการจราจร ส่วนสายสีแดงอ่อนเชื่อมโยงเส้นทางบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมาก และสายสีแดงเข้มช่วงบางซื่อหัวลำโพง ต้องชะลอประมูลเพื่อปรับพื้นที่ทับซ้อนกับไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินให้เรียบร้อยซะก่อน ก่อนจึงเริ่มประมูลได้ ในขณะที่โครงการหน่วยงานอื่นเร่งประมูลตามปกติ อย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันตก ศูนย์วัฒนธรรมบางขุนนนท์ มูลค่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท ซึ่งทางนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนกันยายนนี้ หลังรัฐบาลอนุมัติงบวงเงิน สองจุดแปด ล้านบาท โดยยืนยันว่าแม้ปัจจุบันไทยพบปัญหาในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และปัญหาภัยแล้ง ไม่รวมกับสถานการณ์การเกิดสงครามทางเศรษฐกิจของประเทศใหญ่ๆ แต่เชื่อว่าจะสามารถเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ตามแผนที่วางไว้ในระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการการประกาศการจัดซื้อจัดจ้าง หลังจากนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเริ่มดำเนินการลงนามสัญญาของโครงการต่างๆ ทั้งนี้ได้สั่งการทุกหน่วยงานเร่งรัดจัดทำแผนโครงการต่างๆ ให้เบิกจ่ายงบประมาณดังกล่าว ให้เป็นไปตามเป้าหมายภายในเดือนกันยายน ต้องเบิกจ่ายงบประมาณให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแผน ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เหล่าเมกะโปรเจกต์ยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยครับ ส่วนใครที่ติดตามทางเพจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆทาง UpFuture ได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ